เอ้ากำลังตั้งท่าเพราะว่าอัดแล้วมาอัดแล้วก็ปล่อยเลย สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่มันใหม่เช้าๆเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆทางยุโรปเด้อค่ะเนาะมื้อนี้แดดออกเบิ่งอากาศสดชื่นนะแต่ว่าเป็นอากาศเย็นค่ะข้างนอกมาข้างนอกอากาศเย็นข้างในก็ <coughs> กาแฟอันดำหอมๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะไปว่ามื้อนี้มันน่ะประมาณสักสิบ สิบองศานะคะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอากาศดีนะคะ ยิ่งแดดออกก็คือบรรยากาศสดชื่นเหมือนกันเถอะ <coughs> มาค่ะ กินกาแฟนำกัน <coughs> เมื่อวานนี้เข้าไปเบิ่งอัน เอ้ยก็หึงแล้วล่ะค่ะ เอ้ยก็เลยไปทักเพื่อน ที่เคยอัน <coughs> ทำคลิปกันมาเนาะค่ะเนาะ เข้าไปทักมันว่าหยุดทำไปหึงแล้วค่ะ ก็เลยเอ้า อันเฮงไซให้ฟังทั้งๆที่เพิ่นก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะผ่านแล้วก็มีเพิ่นเรียกว่าแต่มีอันรายได้มีถึงหมดแล้ว มีคนเข้าไปทักเยอะแยะเนาะค่ะเนาะหยุดอะค่ะ สงสัยด้วยสาเหตุหรือก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะก็นึกแปลกใจนึกว่าเพิ่นน่ะทำคลิปมันเพราะว่าเป็นคลิปกินแม่นบ่ค่ะก็เลยเอ้าเข้าไปทัก <coughs> เข้าไปทักก็บ่เห็นค่ะบ่ได้ทำมาหลายเดือนละที่ว่าเบิ่งคลิปหยุดไปหึงแล้ว
Yeah.
เออ ยะเอ้ยก็เลยนึกว่าเอ้าคืออันคือหยุดใช่ค่ะสงสัยเพิ่นก็น่ะมีมีสาเหตุของเพิ่นเนาะค่ะหรือว่าทำไปทำมาก็เซ็งก็มีเด้อค่ะแม่นบ่ทำไปทำมาแล้วก็เซ็งก็หยุดไปโดยปริยายก็เยอะหลายคนแล้วเด้อค่ะที่เห็นเห็นเนี่ยมันบ่แม่นว่าน่ะอันทำได้ตลอดไปเนาะค่ะเนาะบางทีก็เป็นช่วงที่เราอยากหยุดว่างั้นเถอะว่ามันก็แม่นอยู่ค่ะอันนี้แต่เอ้ยเพิ่นบ่ได้คิดว่าเพิ่นน่ะหยุดเอ้ยนึกเป็นเข้าไปทักไปเบิ่งเบิ่งคิดแวบเข้ามาแล้วพอดีมีเวลาน้อยนึงเข้าไปเบิ่งว่าเอ้ามีแต่คลิปเก่าๆค่ะ เอ้ยก็ไปเข้าไปอันเบิ่งสุดท้ายสองคลิปประมาณ แต่คลิปอันยาวเลื่อนตือหั้นก็ <coughs> หยุดไปเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งนำไลฟ์เพราะว่าเพิ่นอันนั้นบ่ได้กดไปเบิ่งเบิ่งเพราะว่าเอ้ยเบิ่งแต่พวกคลิปเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์นี่มันต้องมีเวลาไปนั่งเบิ่งคือกันเนาะค่ะเนาะถ้าเข้าไปเบิ่งแล้วน่ะออกมามันก็กะไหลแม่นบ่อันนี้ตามความรู้สึกของเอ้ยนะคะนะ แต่ก็เลยไปเห็นว่าบ่ได้ทำมาเหิงแล้วค่ะก็เลยโอ้ แสดงว่าอัน เป็นช่วงที่ว่า เซ็งเนาะค่ะเนาะบ่อยากทำ มันก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะ แต่ว่าอาจสิบ่พร้อมก็ได้เป็นบางอย่าง ถ้าบ่ทำปั๊บคนก็หยุดปั๊บเนาะค่ะเนาะคนที่เข้าไปทักทายก็หยุดนะคะ ก็เห็นคน ที่ว่าเบิ่งกันใต้คอมเมนต์นี่ก็ บ่ได้เบิ่งมาเหิงเสียมันมันเป็นแบบนี้นะคะวิถีชีวิต ทางอันโลกออนไลน์สังคมมันมือถือนี่ ถ้าบ่ทำปั๊บก็ คนอัน คนก็หยุดปั๊บเนาะค่ะเนาะคนเพราะว่าเราบ่ได้รู้จักกันเป็นตัวเป็นตน เป็นแค่ชื่อนำมัน อันนำมือเบอร์ถือว่างั้นเถอะค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ถึงว่ามันเป็นสังคมเดี๋ยวนี้สังคมยุคใหม่ไปเร็วมาเร็วเนาะค่ะเนาะ เปรียงปังแล้วพันลางคนพันแป๊บเดียวพันเหียไปแล้วสินะคะ มันเป็นสังคมโลกปัจจุบันเลยว่าถ้าทำก็ ทำสม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะ คิดว่าแบบนั้นเด้อค่ะเอ้ยถ้าบ่ทำสม่ำเสมอนี่คนสิ เพื่อนๆมันก็ทักไปแล้วมันก็หายไปเลย ขนาดทำสม่ำเสมอก็ยังอัน <coughs> ก็ยังว่าบ่อันนั้นเนาะค่ะเนาะบางเทื่อก็ลางคนก็ บ่ไปบ่มาแต่ก็มีเนาะค่ะเนาะมันแล้วแต่โอกาสของคน <coughs> อืม อันนี้เอ้ยแฮ่งใช้ให้ฟังก็ตามสไตล์เอ้ย คิดออกแล้ว เว้าให้ฟัง แต่ก็ทำมาแล้วค่ะดีแล้วมันผ่อนคลาย ผ่อนคลายเพราะว่ามันได้ได้เว้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอ้ยก็ผ่อนคลายได้เว้าได้มันเป็น คลิปแม่บ้านธรรมดาของเอ้ยเอ้ยมันบ่ได้มัน เราบ่ได้ไปพิถีพิถันอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะมันเป็นคลิปที่ว่าอันไปเรื่อยๆซั้นนี่ค่ะทำไปเรื่อยๆสบายๆกินกาแฟตื่นเช้ามาก็ แฟนเอ้ยก็ต้มกาแฟเด้อค่ะเอ้ยก็เฮ็ดอย่างอื่น แล้วก็มานั่งกินกาแฟกินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะก็เป็นช่วงที่เอ้ยอัดลง เว้นแต่ช่วงไหนที่เอ้ยอัน ถ้าไปอันเวลาอื่นเรา ดื่มอีกมีเวลาเอ้ยก็อัดลง